คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ จะมาสรุป 2 ตัวล่างให้ท่านผู้ชม นะครับได้รับชมกันนะครับ ก็ ชมแล้วจะนำไปพิจารณาหรือไม่พิจารณาก็ สุดแท้แต่ท่านผู้ชมนะครับ เอาละครับ เรามา พิจารณาดูกันนะครับ ทุกสูตรนะครับของ2ตัวล่างนะครับ สูตรล่างก็จะมี 10 หลัก 10 3 สูตร หลักหน่วย 2 สูตรนะครับ แล้วก็ เลข เด่นล่างมีอยู่2สูตรนะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับ เป็นสูตร 10 หลัก 10 ล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ว่าเอามาสรุปก่อนนะครับ เป็นสูตร10 ล่าง 2 ตัวมาตัวนะครับ ก็เดินยาวนะครับ ก็15 งวด ก็ผลการคำนวณก็ได้ที่นี่ก็คือ 046 นะครับ 046 ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่ 2 ทีนี้มาดู <coughs> สูตรที่ 2 10 ล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ผลการคำนวณได้ 401 นะครับ 401 ก็คือสูตรนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็ได้2 3นะครับสูตรนี้นะครับ2 3ก็คือ สูตรนี้นะครับ สูตรต่อมาเป็นหลักหน่วยล่างอีกนะครับได้3 5นะครับสูตรนี้ ได้3 5 3 5ก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วทีนี้มาดูสูตรวิ่งตัวเดียวล่างนะครับ ได้6นะครับ ได้6ก็คือสูตรนี้ นะครับวิ่งล่างตัวเดียว ทีนี้มาดูสูตรวิ่งล่าง2ตัว มา1ถึง2ตัวนะครับ ก็สถิติ30งวดงวดนี้เป็นงวดที่31นะครับก็ได้92นะครับ92ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรต่อมาเป็นสูตร อันนี้เป็นสูตร2ตัวล่าง2ตัวล่าง2คู่ไม่ต้องกลับนะครับ หลัก15หลักอันนี้หน่วย2 3อันนี้ไม่เอา แล้วก็เป็นสูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับสูตรนี้นะครับ ก็มี สูตรก็มีได้2 3กับ6 1นะครับ6 1เป็นก็ดึงขึ้นมาอยู่ที่หลัก10นะครับ เอาละทีนี้เราก็มา เลขวิ่งก็คือ ดูแล้วก็ได้วิ่ง3กับ6นะครับแต่ตัวเด่นก็คือ6นะครับ เพราะว่าชน3สูตร1สูตร2สูตร3สูตรนะครับ3นี่เป็นตัวรองนะครับเพราะว่าชนแค่2สูตร0ก็แค่2สูตร1ก็แค่2สูตร4ก็2สูตร6ก็2สูตรนะครับแต่เป็นหลัก10หมดนะครับ ทีนี้มาดู จับคู่กันนะครับ ตัวนี้มันจะได้2ด้วยเพราะ2มันชน2สูตรนะครับ เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันจับคู่เลยนะครับ จับคู่เอาหลัก10มาเลย0 3 1 3 4 3 6 3นะครับ ก็4คู่นะครับ ก็มี2นี่ ด้วยนะครับ2 2มา2จับคู่ นะครับ ก็จะเป็น4 2แล้วก็6 2 1กับ0ไม่จับนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด6คู่นะครับ ตัวเน้นนะครับก็คือ ตัวเน้นนะครับ ตัวเดียวนะครับ เป็นงวดประจำวันที่16 เดือน กุมภาพันธ์ 69นะครับ ส่วนอันนี้ได้สรุปลงคลิปไปแล้วแต่ไม่ได้ใส่วันที่ลืมใส่วันที่ ใส่วันที่สักหน่อย16เดือนกุมภา69ก็ สรุปให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมก็ นำไปพิจารณานะครับก็ตามนี้นะครับ ผลการคำนวณออกมาอย่างนี้มันก็จะได้เลขประมาณนี้ ส่วนมันจะเข้าหรือไม่เข้านั้นก็ ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ แคปเอาไว้เลยนะครับ